ต่อครับ <coughs> ข้อห้าครับ ฝากเงิน สี่พัน บาทในระยะเวลาครึ่งปีฮะ ได้ดอกเบี้ยหนึ่งร้อยบาทครับจงหาอัตราดอกเบี้ยอ่ะอัตราดอกเบี้ยก็มีสูตรแล้วจำได้เปล่าอ่ะทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งก่อนนะฮะเผื่อเผื่อลืมไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลืมหรอกเพราะว่ายังไม่ได้จำเลยนะฮะ <laughs> อ่านะครับอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี้ยมันจะเท่ากับดอกเบี้ย คูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยเงินต้น คูณด้วยปี โอเคนะข้อนี้มันบอกว่าจงหาอัตราดอกเบี้ยครับเสร็จเราเลยครับเพราะมันบอกเรามาแล้วว่าได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทจริงเปล่านะครับได้ดอกเบี้ยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นจับหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยเงินต้นเงินต้นคือสี่เท่าไหร่ฮะ สี่พัน ครับ สี่พัน นะครับแล้วก็คูณด้วยระยะเวลาที่ฝากคือศูนย์จุดอะไรฮะ ศูนย์จุดห้า ครับอ่าแค่นี้เองนะครับมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น หารด้วย สี่พัน คูณครึ่งได้ สองพัน นะครับตัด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 สิบ หารสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าครับเพราะฉะนั้นตอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอบข้อขอไข่ครับ อัตราดอกเบี้ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะอ่าข้อนี้ไม่ยาก ต่อครับข้อหกครับเงินต้น ห้าพัน ฮะอัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมถามว่าถ้ามันพูดว่า แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยท่านต้องรู้ไว้แก่ใจเลยว่ามันต่ออะไร ต่อปี ต่อปีนะอย่าไปคิดถึงหมวกกันน็อกนะฮะเพราะถ้าหมวกกันน็อกเนี่ยต่ออะไรต่อเดือน อ่านะฮะร้อยละยี่สิบต่อเดือนอะไรแบบนี้นะฮะไอ้พวกหมวกกันน็อกอ่ะนะฮะ <laughs> รับมุกไม่ทันอะไรว่าหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะหมวกกันน็อกเนาะนะฮะเมื่อก่อนนี่เห็น ขี่กันให้ควักเลยนะฮะไอ้พวกนี้คือปล่อยเงินกู้นอกระบบไงอัตราร้อยละยี่สิบเหมือนกันแต่ต่อเดือนนะครับโอ้โหไม่โคตรโหดอ่ะนะฮะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะคุณประยุทธ์ปราบไปหมดแล้วนะฮะ นะครับ อ่ะเรามาดูครับเงินต้น ห้าพัน อัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะได้ดอกเบี้ยแปดร้อยบาทครับจงหาระยะเวลาที่ฝากเงินครับระยะเวลาที่ฝากเงินหาได้ไหมฮะ ได้เพราะเราเพราะเรามี สูตรอยู่แล้วนะฮะระยะเวลาที่ฝากนะครับอ่ะทวนสูตรนะครับระยะเวลาที่ฝากเนี้ยนะครับเท่ากับดอกเบี้ยฮะ อ่าเท่ากับดอกเบี้ยคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยอะไรนะ หารด้วยเงินต้น นะฮะคูณด้วยอะไรฮะ คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยจริงป่ะ โอเคนะครับอ่ะทีนี้เราก็จับมาเข้าสูตรเลยครับอ่า ดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ยแปดร้อยครับเพราะฉะนั้นเอาดอกเบี้ยแปดร้อยมานะครับดอกเบี้ยแปดร้อยนะครับแล้วก็เอามาคูณด้วยตามสูตรคือคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับโอเคนะครับแล้วก็หารด้วยเงินต้นฮะเงินต้นคือเขาฝากเท่าไหร่ครับ ห้าพัน ครับอ่าหารด้วย ห้าพัน นะครับแล้วก็คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคือ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคนะนะครับเพื่อความง่ายครับเราตัดศูนย์ก่อนเลยครับตัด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 นะฮะมันก็จะเหลือแปดร้อยข้างบนนะฮะคูณหนึ่งได้แปดร้อยครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยนะฮะแปดคูณห้าได้ สี่สิบนะครับมันก็จะได้สี่สิบแล้วเติมศูนย์อีกหนึ่งตัวนะครับแปดร้อยหารสี่ร้อยนะครับมันก็จะได้เท่ากับ สองครับเพราะฉะนั้นตอบเขาฝากเงินเป็นระยะเวลาสองปีฮะตอบข้อคอควาย อ่ายังไม่จบนะยังไม่จบนะดอกเบี้ยนะ นะฮะ สาเหตุที่เอาดอกเบี้ยมาเยอะเพราะว่าเอ่อมันมันถามหลากหลายนะครับผมพยายามรวบรวมมาให้มันให้มันครอบคลุมที่สุดนะครับข้อเจ็ดครับเงินต้น หนึ่งพัน บาทนะฮะได้เงินรวมขีดเส้นใต้คำว่าเงินรวมไว้ครับ เงินรวมนี่หมายถึงเงินอะไร เงินต้น บวกกับดอกเบี้ยโอเคนะเป็นเงินรวมนะฮะมันถามว่าถ้าเงินต้น หนึ่งพัน บาทได้เงินรวมเท่าไหร่ถ้าฝากห้าปีอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดดอกเบี้ยไม่ทบต้น ก็คือคิดดอกเบี้ยเปล่าๆจริงเปล่านะครับไม่ทบต้นนะเพราะว่าไอ้สูตรดอกเบี้ยทบต้นจะมีสูตรของมันอยู่อีกอันหนึ่งโอเคนะฮะอันนี้ก็คือใช้สูตรเงินรวมธรรมดาเลยอ่ะทวนสูตรครับสูตรเงินรวมฮะเงินรวมก็คือเงินต้น นะบวกด้วยดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ เงินต้นบวกบวกด้วยดอกเบี้ยนะครับซึ่งดอกเบี้ยมันคือเงินต้นคูณด้วยปีคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยหารด้วยหนึ่งร้อย จำได้อยู่เนาะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นครับเงินรวมของเราเนี่ยนะฮะ เงินรวมอ่าเงินรวมคือเท่าไหร่อ่ะ มันถามว่าจะได้เงินรวมเท่าไหร่เรายังไม่รู้แต่เรารู้เงินต้นคือ หนึ่งพัน อ่านะครับเราก็เอามาใส่ในสูตรนะฮะเราก็มาใส่ในสูตรก็คือ หนึ่งพัน นะครับนะครับอ่าบวกด้วยดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยเนี้ยมันก็คือ ต้องมาต้องต้องมาแตกเป็นสูตรจริงป่ะนะครับต้องมาแตกเป็นสูตรอีกก็คือ หนึ่ง พัน คูณด้วย ปีปีที่ฝากคือกี่ปีครับ ห้าปีนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยคือร้อยละสิบนะครับน่ารักมากครับแล้วหารด้วยอะไรฮะ หารด้วยหนึ่งร้อยครับโอเคนะนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับตัดก่อนเลยครับเพื่อความง่ายนะครับสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยคูณห้าได้ห้าร้อยครับห้าร้อยมาบวกกับ หนึ่งพัน ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย อ่านะครับมันก็จะได้เงินรวมมาละคือ หนึ่งพันห้าร้อย ตอบข้ององูครับ ต่อนะครับข้อแปดครับ เงินต้น สองพัน บาท ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบปีอ่ะ ธนาคารอ่ะมันจะคิดดอกเบี้ยให้แล้วเอาไปรวมกับเงินต้น อันนี้เข้าใจป่ะ คือเมื่อครบปีแล้วเรายังไม่ถอนไง เข้าใจนะเรายังไม่ถอนมันจะเอาดอกเบี้ยที่เราได้ไปรวมกลายเป็นเงินต้นใหม่ นะครับแล้วก็ทำไปอย่างเงี้ยสามปี เข้าใจเนาะนะครับเมื่อถอนเงินออกมาหมดเนี่ยนะครับจะได้เงินคืนเท่าไหร่แสดงว่าแบบนี้เนี่ยเงินต้นจะไม่เท่ากันใช่ไหมนะครับมันต้องคิดไปทีละปีจริงป่ะ นะครับมันต้องคิดไปทีละปีเพราะเพราะว่าจะคิดแค่ดอกเบี้ยแล้วเอามาคูณสามอย่างเงี้ยไม่ได้มักง่ายเกินไปโอเคนะนะครับเงินต้นมันจะไม่เท่ากันนะครับอ่ะเรามาเริ่มตั้งแต่เงินต้นปีที่หนึ่งฮะอ่าปีที่หนึ่งเลยนะฮะ ปีที่หนึ่งเงินต้นของเขาคือ สองพัน นะครับ สองพัน นะครับแล้วก็ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นฝากหนึ่งปีแน่นอนเลยใช่ป่ะนะครับคูณหนึ่งนะฮะแล้วก็คูณด้วยอะไร คูณด้วยสิบสองนะฮะแล้วหารด้วย หนึ่งร้อยนะครับตัดตัด ตัดตัดนะครับสิบสอง สองเป็น ยี่สิบสี่เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวได้สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งก็ได้สองร้อยสี่สิบนะครับแสดงว่าเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยของปีที่หนึ่งอ่ะคือสองร้อยสี่สิบถอนยัง ยังไม่ถอนฝากต่อจริงเปล่าฝากต่อแสดงว่าปีที่สอง ปีที่สองเนี่ยจากเงินต้น สองพัน จะต้องกลายเป็นเงินต้น สองพัน
สองร้อยสี่สิบ
น่ารักมากครับนะครับจะต้องกลายเป็นเงินต้นอยู่ สองพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็คูณด้วยอีกหนึ่งปีแล้วก็คูณด้วย สิบสอง แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย เหมือนเดิม โอเคนะครับอ่าตัดได้หนึ่งตัว นะครับ สอง ร้อย ยี่สิบสี่คูณสิบสองครับ สองร้อยยี่สิบสี่คูณสิบสองจะได้ สองหกแปด แปดศูนย์ใช่เปล่า อ่านะครับเราก็จะได้อยู่สองหกแปดแปดศูนย์หารด้วยอะไร หารด้วยสิบ โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็จะได้ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบแปดนะอ่านะครับสองร้อย
สองร้อยหกสิบแปด
สองร้อยหกสิบแปดจุดอะไร
แปดศูนย์
จุดแปดจริงเปล่านะครับก็จะได้เป็นสองหกแปดจุดแปด โอเคนะนะครับ เข้าสู่ปีที่สาม ปีที่สามแล้วนะ เงินต้นต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เงินต้นเนี่ยต้องเป็น สองพันสองร้อย สี่สิบ บวกไปอีก สองหก แปดจุดอะไรฮะ จุดแปดจริงไหม โอเคนะครับแสดงว่าเงินต้นเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็น
สอง
สองเท่าไหร่
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์แปดจุด
แปด
แปดน่ารักมากนะครับเงินต้นจะกลายเป็น สองห้าศูนย์แปดจุดแปด นะครับคูณด้วยหนึ่งปีนะครับแล้วก็คูณด้วยสิบสองโอเคนะฮะแล้วก็หารด้วยอะไรฮะหารด้วยหนึ่งร้อย โอเคนะครับพอคูณออกมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห ไม่มีศูนย์ให้ตัดเลยอะ ยังไงก็ต้องคูณอะนะครับ สองห้าศูนย์แปดจุดแปด คูณสิบสองนะครับ อ่าจะได้อยู่ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าจุดหก ผมคิดเลขเร็วมากนะฮะนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็หารด้วยอะไรฮะ หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องขยับทศนิยมมาจริงเปล่านะครับขยับทศนิยมมา อีกสองตำแหน่งรวมกับอีกตำแหน่งหนึ่งตรงตรงนี้อยู่แล้วกลายเป็นสามตำแหน่งจริงป่ะนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยับมาอยู่ตรงนี้ ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้อยู่ สามศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถูกไหมนะครับจุดศูนย์ห้าหกด้วยอ่ะ ใช่ป่ะนะครับ สามศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ห้าหก ผมถามว่าต้องเอามาบวกกับอะไรแล้วตอบครับ เอามาบวกกับ สองห้าศูนย์แปดจุดอะไร จุดแปดจริงเปล่านะครับคือเงินต้นของปีสุดท้ายไงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับ อ่าเราต้องจับเอา อ่า สอง ห้า ศูนย์แปดจุด แปดศูนย์ศูนย์นะครับเอามาบวกด้วย สามศูนย์หนึ่งจุด ศูนย์ห้าหก นะครับมันจะได้เท่าไหร่ครับอันนี้มันก็จะได้หกนะครับอันนี้มันก็จะได้ห้านะฮะอันนี้มันก็จะได้แปดนะครับอันนี้ได้เก้าครับอันนี้ได้ศูนย์ครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับได้ สองแปดศูนย์เก้าจุดแปดห้าหก ครับ ตอบข้อไหนครับ
กอไก่
ตอบข้อกอไก่ครับ ห้าหกปัดเป็นหกไปเลยโอเคเนาะนะครับตอบข้อกอไก่ครับ คือจริงๆไม่ยากหรอกแต่ต้องทำหลายขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับต่อครับ อ่าข้อข้อเก้าครับ กู้เงินธนาคาร หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ ในระยะเวลายี่สิบขอโทษหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี่กี่ปีครับ
ยี่สิบวัน
สามเดือน
สี่เดือน
สามเดือนสี่เดือน
สี่เดือน
อ่าสี่เดือนเป็นกี่ปีครับ
สี่เดือน
<laughs> ถ้าหกเดือนเป็น ศูนย์จุดห้า ไง ศูนย์จุดห้า ปีไงถ้าสี่เดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งส่วนสามเอาหนึ่งหารสามได้เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามสาม เนาะอ่านะครับประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ปีโอเคนะนะครับ ศูนย์จุดสามสาม ปีนะฮะ อ่าเราก็ดูครับกู้เงินธนาคาร หนึ่งหมื่นแปดพัน ในระยะเวลา ศูนย์จุดสามสาม ปีอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับแล้วธนาคารเนี่ยมันจะหักดอกเบี้ยไว้ก่อนเลยครับ แสดงว่าเราจะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่แสดงว่าอันเนี้ยเราต้องเราต้องหาอะไรก่อนหาดอกเบี้ยใช่เปล่าแล้วเอามาลบออกจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ใช่ไหมอ่านะครับเอาลบออกจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน เราก็จัดเลยครับหาดอกเบี้ยธรรมดาเลย จับเงินต้นคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ นะครับเอามาคูณด้วย ศูนย์จุดสามสาม โอเคนะแล้วก็เอามาคูณด้วยสิบสองหารด้วยอะไรฮะ หารด้วยหนึ่งร้อย โอเคเนาะอ่ามันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะยังไงก็ตัดได้อยู่ ตัดไปหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ ศูนย์จุดสามสาม คูณ สิบสอง นะครับ มันจะได้เลขตัวเลขออกมาที่สวยงามมากอยู่เลขหนึ่งคือเจ็ดร้อยยี่สิบครับ ผมคิดเลขเร็วมากนะฮะ <laughs> โอเคนะท่านเข้าใจ concept มันว่าคิดยังไง โอเคนะส่วนท่านจะคิดเร็วหรือคิดช้าไม่เป็นไร นะถ้าอยากคิดเร็วๆก็ต้องแอบเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปนะฮะนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็จะไม่ได้รับราชการอีกตลอดชีวิตนะครับ <laughs> อย่าทำนะนะครับก็พยายามอ่ะพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าผมพยายามฝึกฝึกนานไหมผมถึงคิดเลขเร็วได้ขนาดนี้ผมไม่ได้ฝึกเลยผมคิดมาก่อนแค่นั้นเองนะฮะ <laughs> ผมคิดมาก่อนนะครับได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับแสดงว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยต้องเอาต้องเอาไปลบออกจากอะไร หนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับลบด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบแสดงว่าเงินที่เขาจะได้จริงๆคือ หนึ่งพัน เอ้ยขอโทษ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ นะครับตอบข้อ คอควาย โอเคไหม ต่อครับข้อสิบครับ ฝากเงินไว้สามปีอ่าแสดงว่าปีนี่รู้ละสามปี อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้อัตราดอกเบี้ยด้วยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินทั้งหมดเนี่ย ห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท โดยคิดดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นนึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะสูตรนี้นะยังได้ใช้อยู่นะฮะ ดอกเบี้ยทบต้นนะฮะ เขาอยากรู้ว่าเงินต้นที่ฝากไว้อ่ะ คือเท่าไหร่ครับอ่ะเราก็มาดูก่อน ย้อนทบทวนสูตรดอกเบี้ยทบต้นฮะ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเท่ากับอะไรนะ เท่ากับดอกเบี้ย จริงเปล่านะครับเท่ากับดอกเบี้ยนะ นะครับคูณด้วยอะไรฮะ คูณด้วยหนึ่งบวก อัตราดอกเบี้ย หารด้วยอะไรฮะ หารด้วย หนึ่งร้อยนะครับตามสูตร นะครับอ่ะทีนี้เราพอเรารู้สูตรแบบนี้แล้วนะครับเราก็จับเข้าสูตรของเราได้เลยนะครับเราก็จับเข้าสูตรเลยนะครับคือตอนนี้มันบอกเราว่า
ดอกเบี้ยทบต้น
อืม
ดอกต้นถูกไหม
มันบอกเราว่าเงินฝาก เงินฝากคือเท่าไหร่ นะครับเงินฝาก เงินฝากคือเท่าไหร่ครับ ถ้าถอนเงินออกมาแล้วมันจะได้ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ แสดงว่าตอนนี้มันบอกดอกเบี้ยทบต้นเรามายัง
อ่ะอาจารย์คะ ดอกเบี้ยทบต้นเท่ากับเงินต้นคูณหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยหารหนึ่งร้อยไม่ใช่เหรอคะ
ดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ
เท่ากับเงินต้นครับแต่ผมไปใส่ว่าเท่ากับดอกเบี้ยครับขอขอโทษครับ เท่ากับเงินต้นนะฮะ ใช่เปล่า อ่า ขออภัยครับขอบคุณมากครับที่ทักท้วงนะครับ แกล้งเขียนผิดไปงั้นแหละ ดูว่าจะจำสูตรได้เปล่านะฮะ <laughs> เท่ากับเงินต้นนะฮะคูณด้วยหนึ่งครับบวก อัตราดอกเบี้ยหารด้วยร้อยครับนะครับทำไงดีข้อนี้ ทำไงดี คือมันมันถามว่าเงินต้นที่ฝากไว้อะคือเท่าไหร่ใช่ป่ะนะครับแต่ตอนนี้ไอ้คำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย คือห้าสามสองสี่ใช่ไหม ใช่ป่ะห้าสามสองสี่นี่คือดอกเบี้ยทบต้นแล้วนะแสดงว่าตอนนี้มันกำลังบอกเราว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยคือห้าสาม อ่าถ้าเราเอามาแทนเอาแทนค่าเข้าไปในสูตรเลยนะมันจะได้ห้าสามสองสี่เท่ากับ เท่ากับเงินต้นซึ่งมันคืออะไรยังไม่รู้ให้เป็น A จริงเปล่าเพราะเราต้องหาไงนะครับแล้ว A เนี้ยคูณด้วยหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยรู้ยัง
รู้แล้ว
รู้แล้วคือเท่าไหร่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหารด้วยอะไรฮะ หารด้วยหนึ่งร้อยมีสมการไหมครับ มีครับแบบนี้ควรทำยังไงครับ
เช็คช้อย
เช็ค choice ครับน่ารักมากครับลงมือเลยครับท่านจะรู้เลยว่าอะไร อะไรคือคำตอบข้อไหนคือคำตอบ ทำไม ก็ในแผ่นนั้นมันมีทั้งห้ากอและห้าขอ อ่า เอาไปทั้งแผ่นเลย หมดเวลาครับเช็คช้อยคอควายถูกไหมครับ กูไม่รู้ครับกูยังไม่ได้เช็คนะฮะมึงมาขัดจังหวะกูนะฮะ <laughs> เฉลยครับข้อนี้เช็คช้อยขอไข่ถูกครับขอไข่ครับเรากำลังบอกมันถามว่าเงินต้นที่ฝากคือเท่าไหร่ใช่ไหมเราบอกไปเลยเงินต้นคือ สี่พัน นะครับ สี่พัน นะฮะแล้วจับ สี่พัน เนี้ยมาคูณด้วยหนึ่งบวกด้วย บวกด้วยอะไร สิบส่วนอะไรฮะ สิบส่วน หนึ่งร้อยนะครับ มันจะได้เท่ากับ สี่พัน คืออ่าสิบหารร้อยเนี่ยนะครับ สิบ สิบหารร้อยแล้วบวกหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่หนึ่งจุด หนึ่งจุดอะไร มันจะได้อยู่หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุด หนึ่งจุดสามสาม ใช่ป่ะ สิบหารร้อยได้อะไร ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งบวกกับ บวกกับหนึ่ง ก็เลยได้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อย่างนั้นหรือเปล่า เออ ทำไงก่อน เราเอาหนึ่งมาบวกกับสิบก่อนไหม เอาหนึ่งมาบวกกับสิบสมมุติถ้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดหารร้อยได้เท่าไหร่ <laughs> ขอบคุณมากครับอ่ะเราลองเราลองมาคิดเลขกันดูนะนะครับตอนนี้ สี่พัน ได้มาละนะครับคูณด้วยหนึ่งบวกสิบ หารร้อย ใช่เปล่าอ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษอย่างยิ่งเลย อ่าดอกเบี้ยทบต้น ยกกำลังสามด้วยครับคือทั้งหมดในวงเล็บเนี่ยยกกำลังสามครับท่านใส่ไปในสูตรด้วยนะครับ โอเคนะ ยกกำลังสามด้วยครับขอโทษครับ ขอโทษเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยกกำลังอะไรด้วย ยกกำลังสามครับ
เฉพาะข้อนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับเฉพาะเฉพาะสูตรดอกเบี้ยทบต้นครับเพราะว่าดอกเบี้ยทบต้นนี่เรายังไม่เจอสักข้อเลย
หมายถึงแบบถ้าข้ออื่นก็ยกกำลังสามด้วยใช่ไหม
ไม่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 ถ้าข้ออื่นไม่ยกถ้าข้ออื่นทำแบบเดิม
แค่สูตรนี้ แค่สูตร
อ๋อถ้าสูตรนี้ใช่ครับถ้าสูตรนี้ยกกำลังสามด้วยโอเคครับ ขออภัยขออภัยยกกำลังสามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิบหารร้อยได้ ศูนย์จุดอะไรนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคไหมนะครับ สิบหารร้อยได้อะไร ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งนะอ่ะบวกหนึ่งได้ หนึ่งจุดหนึ่งยกกำลังสามได้
ยัง
น่ารักมากได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ สิบสาม สิบสามจุดสามใช่ไหม ใช่ไหมครับมันก็คือได้หนึ่งสามสามจริงเปล่านะครับหนึ่งสามสามแต่เราต้องขยับทศนิยมมาไว้ตรงนี้นะมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดสามสาม นะโอเคนะนะครับ หนึ่งจุดสามสาม หนึ่งจุดสามสาม เอามาเอามา คูณกับเท่าไหร่ครับ เอามาคูณกับ สี่พัน โอเคนะนะครับ ศูนย์จุดสามสาม บวกหนึ่งได้ หนึ่งจุดสามสาม เอามาคูณกับ สี่พัน ครับ สี่พัน คูณด้วย หนึ่งจุดสามสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ยมันยากตรงนี้แหละ แต่ที่แน่ๆคือเราเราต้องรู้อยู่แก่ใจว่าค่ามันต้องมากกว่า สี่พัน จริงป่ะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นค่ามากกว่า สี่พัน เนี่ยตัดกอไก่กับขอไข่ทิ้งได้เลย
อ๋อ
ใช่ป่ะ คอควาย หรือเปล่าหรือว่า ผมกำลังชวนท่านคิดอะไรอยู่ครับ คือข้อนี้ สี่พัน คูณ หนึ่งจุดสามสาม เนี่ยถ้าถูกจริงต้องได้อะไร ต้องได้ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่จริงเปล่าได้เปล่า ได้เปล่า มันได้ห้า สาม สองอะไร ห้า สาม สอง ห้า สาม สอง ศูนย์ อ่าถ้างั้นถ้างั้นถ้าได้ห้า สาม สอง ศูนย์นะแสดงว่าต้องขยับขยับลงไปอีกจริงป่ะ ขยับลงไปเป็น สามพันห้าร้อย ใช่ไหม ใช่ป่ะอ่ะลองคิด สามพันห้าร้อย ดู
อันนี้ก็จบแล้ว
ลองคิด สามพันห้าร้อย ดู ถ้าคิดแบบรวดเร็วเลยนะ ยิ่งไปกันใหญ่เลย จริงป่ะยิ่งเลยเถิดไปกันใหญ่เลยจริงไหมนะครับ ไม่มีทางที่จะปัดขึ้นมาหากันได้เลยจริงเปล่านะครับแต่ว่าไอ้สี่ สาม สองเอ้ยขอโทษครับห้า สาม สอง ศูนย์ที่หนูคิดมากับไอ้ที่เรากับที่โจทย์ไว้ตั้งธงไว้คือห้า สาม สอง สี่เนี่ยปัดกันได้ไหม สี่ถึงห้าไหม ไม่ถึงปัดลงเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือห้า สาม สอง ศูนย์นั่นแหละเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ โอเคนะ ถ้าเราไปคิดกอไก่มันจะยิ่งไกลกว่านั้นอีก โอเคนะ จะยิ่งไกลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับอ่า